เออชิบหายแล้วมันระเบิดออกมาอย่างนั้นเหรอ
เกิดอะไรขึ้นครับหัวหน้า
ตอนนี้ปรสิตหลุดมาแล้ว ตอนนี้มันน่ากำลังอาละวาดอยู่ รีบออกจากนี่เร็วเข้า
รับทราบ
เออชิบหายแล้ว
แฟนคลับ Official
เฮ้ยพี่จะไปไหนอะ
โอ้ยมึงจะถามอะไรมากมายก็ไปแก้แค้นไง
แก้แค้นใคร
แล้ว พี่บอย
ฮะ
แล้วมันจะไม่อันตรายเหรอพี่
ไม่เป็นไรหรอก
เราเหลือกันอยู่แค่นี้เองนะพี่
เอาหน้าแล้วก็ระวังระวังกันไว้ อยู่ใกล้ๆพี่เข้าไว้ อย่าห่างจากพี่เด็ดขาดเข้าใจไหม
เราจะมีปัญญาไปทำอะไรขนาดเราทุกคนบุกพร้อมกันเราจะสู้ไม่ได้
เออหน้ามึงตามมาเถอะนะ
เลย
คน
ถามจริงเราจะไปสู้ได้เราหกเจ็ดคนพร้อมกันยังสู้ไม่ได้เลย
โอ้ยมึงจะหยุดบ่นมึง หุบปากดิวินมึงไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด แค่ฟังกูแค่นั้น
อะไรของพี่วะ ทิ้งคนอื่นไปแล้วจะพูดอย่างนี้อีก
พี่บอยใจเย็น
แม่ง
เออมันสั่งเสียไว้ มึงก็หุบปากมึงเนี่ยจะช่วยไอ้ดีมเนี่ย
คนที่หุบปากคือพี่มากกว่าป่ะ
มึงอะหุบปากไป
พี่จะมีปัญญาทำอะไรถามจริง
มึงเข้าไป ไม่ต้องพูดมาก
แม่ง
ไหนวะไอ้ซันอยู่ไหนวะลูกน้องเยอะนะเหรอแน่จริงก็มาดินะนะเข้ามาเลยกูให้หมดอ่ะโอ้ยโทษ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 โอ้เยอะเกินมาเป็นหมู่บ้านเฮ้ยหลบก่อนหลบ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 
พี่มันจะหาเรื่องเขาอะจุยเงียบๆไม่เป็นเหรอ
เอาก็ไม่รู้มันติดเยอะอะโอ้ยเออช่างเองมึงมึงใส่ชุดเกราะแล้วตามกูมาเร็ววินไม่ใส่ชุดเกราะเร็ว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 มามาตามมาตามพี่มาติดติดเลย
โอ้ยอื้อหือ
อะไรอย่าบ่นนะเร็วหลบที่กำบังหาที่กำบังหลบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หาที่รับหลบดิวิน
หาแล้วอย่าบ่นได้ป่ะ
วินโง่แม่งเยอะ
แม่ง
ยิง
แม่งกระสุนหมดอีกอีเวนเอ้ย
เยอะ อีกแล้วได้สไนมาใหม่สักทีเถอะไอ้สักทีเถอะ
ตายไป
สักทีมันไม่ตายสักทีวะ
โอ้ย
มันอีรานีอารีนาลีมันหลังยังไงวะเนี่ยอือตรงหัวแต่ไม่ตายอือเก้าไอ้เพื่อนชั่วไอ้เลวไม่ไงไอ้ห่าอ้าวกระสุนตกมายิงไปเลยมายิงเออ
แม่งเอ้ย ระวังด้วยระวังด้วยไประวังด้วย
ไอ้วินอย่าเข้าไปลึกเกินวิน
ไม่ลึกเว้ยอย่ามาสั่ง
ๆระวังระวัง
โอ้ยเคยฟังหาอะไรมั้งไหมเนี่ยเออไอ้เก้าเวนเฮ้ยตกนั้นเลยโอเคน่าจะหมดแล้วนะ ไปไปดูฝั่งนู้นไปเร็วเร็วเร็วมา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 ตามมาตามมาไอ้วินมาเร็วมามาเร็วมา
ไม่ต้องมาสั่ง เงียบไป
เดี๋ยวแค่ไอ้ซันแล้วสินะ
เออก็จบแล้ว
อยู่ไหนวะไอ้ซันออกมาดิวะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ซันนี่ว่ะ
เออ มันคงจบแล้วสินะ
จบอะไรพี่แล้วคนที่ตายที่ผ่านมามันจบไปง่ายแค่นี้เหรอพี่ถามจริงทั้งพี่ดีมทั้งทั้งแตมทั้ง ทั้งออมสินทั้ง
โอ๊ยแล้วจะพูดขึ้นมาเพื่อ พูดแล้วเขากลับมาไหมอ่ะ
เออ เออเอ
ถามจริง
อใจใจใจเย็นๆก่อนนะทั้งคู่ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเนี่ยเรื่องมันก็จบไปแล้วก็ช่างมันเถอะไปแต่เราเอาไปว่าเรา
บ่นเพื่ออะไรอ่ะ
เดินทางต่อดีกว่าไป อีกอย่างนะถ้าเรามาทะเลาะกันเนี่ย คนที่ตายไปอ่ะ เขาคงไม่อยากให้เรามาทะเลาะกันหรอก ไป โอ้ยฝนก็ตกบ้าเอ้ยเอ่อพี่ว่าทางนี้แล้วกันนะ ไปไปเออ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 ไหนไหนก็จะตายแล้ว ตายแม่งตรงเนี้ยแหละมา
เออไป
ตายสุด อ่ะ เดี๋ยวนะยังไม่ทันได้ยิงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ยังไม่ได้ยิงเลย
ไอ้เก้า
ฮะ
นั่นมึงจำกูได้หรือเปล่า บอยไงเพื่อนมึงอะ
มึง มึงเป็นใคร แต่ที่รู้ๆอ่ะกูจะฆ่าพวกมึงให้หมดเลย
ชิบหายแล้วพี่มัน
นั่นเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวนะ เวน
ฮะ
พี่ดิ
อะไร
พามาไปที่ท่าเรือ
พี่บอย
แล้วภายในสองสองชั่วโมง
แล้วพี่อ่ะ
พี่
ถ้าพี่ไม่กลับมาไปกันเลย
บอย
พี่จะตายเยอะเหรอ
เอาอีกคนเหรอพี่ไม่เอาดิ
ไปนี่เป็นคำสั่งไปเดี๋ยวนี้
พี่บอย
เวน พาไม้ไป
ครับ ไม่ไป
ไม่
ฝากไม้ด้วยเวน
ครับ ขอโทษสับทุกอย่างนะครับ ไม่ไป
มาสาสางกันดีกว่านะ เศษเหล็กขึ้นสนิม
โอ้ โอ้นี่แก ลาจากกันแล้วสินะ งั้นก็ได้เวลาตายของแกแล้วเหรอ
ฉันว่าแกน่าจะเป็นรายต่อไปมากกว่านะไอ้เก้า
ก็เข้ามาสิ
อ่าอ่าคลิปยังไม่จบนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ต่อนะครับ วันนี้เนี่ยพี่ดิมมีเว็บดีๆมาให้น้องๆเล่นนะครับผมนั่นก็คือเว็บ เอ ที เอ็ม ขีดสปินนั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่ม ไอ ดี เกม Free Fire นั่นเองนะครับผมมาขั้นตอนแรกเราสมัครสมาชิกกันเลยนะครับผมสามารถสมัครด้วย Facebook ก็ได้นะครับแล้วทางเว็บเนี่ยมีสอนวิธีสมัครและเติมเงินด้วยนะครับผมแต่ผมเนี่ยสมัครไปเรียบร้อยแล้วสิงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบก่อนละกันนะครับผมอ่ามาแล้วครับทุกคนเว็บนี้นะครับมีสุ่มอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับผม อันแรกเลยนะครับก็คือสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงนะครับผมอันที่สองเนี่ยจะเป็นสุ่ม ไอ ดี หมวก F นะครับผมและอันที่สามจะเป็นสุ่มเพชรน่าสนนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับสุด Exclusive เลยนั่นก็คือสุ่มคอมมือถือ gaming gear เฮ้ยโคตรเจ๋งอะทุกคนอย่างนี้ต้องเติมหน่อยละเราจะสามารถเติมเงินได้ทั้งสามช่องทางเลยนะครับทุกคนดูด้วยนะครับว่าอันไหนเนี่ยเปิดการใช้งานบ้างนะครับก็ใครที่เติมเงินไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับทางเว็บเนี่ยมีสอนอยู่แล้วครับผมนะอ่ะเรามาลองสุ่มสักหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะสุ่มท่าปักธงนะครับผมก็เราสามารถเพิ่มโอกาสนะครับเพื่อลุ้นรับของแรนะครับผมหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับก็ลุ้นอยู่ดีนะครับนะงั้นเรามาจัดกันเลยละกันนะครับนะมา เฮ้ยเฮ้ยเกือบได้เพชรบ้าเอ้ยมาอีกรอบแล้วกันนะครับนะไม่ยอมเว้ยมามามา เฮ้ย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  โอ้หกสิบเพชร เออ มามาอีกรอบมาอีกรอบครับทุกคนผมไม่ยอมนะครับมา มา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  เฮ้ยทุกคนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเฮ้ย ผมช็อกเลยเฮ้ย วอดได้มาเฉยอ่ะโอเคครับผมพอเราสุ่มได้แล้วนะครับให้เราทักไปที่เพจนี้เลยนะครับผมเพจนี้มีชื่อว่า เอ ที เอ็ม สปิน ดอท คอม เติมเกมสุ่มรางวัลนะครับโอเคส่งข้อความไปเลยนะครับ พี่ครับผมสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยจากนั้นนะครับรอเขาตอบนะครับเห็นว่าเว็บนี้เนี่ยรับซื้อคืนด้วยนะถ้าเราไม่อยากเล่นนะครับทุกคนอ่ะตอบมาแล้วทุกคนงั้นโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงไปกันโลดอ่านี่ทุกคนผมเข้ามาแล้วนะครับทุกคนอ่าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอเคเดี๋ยวผมทำท่าให้ดูนะครับผมนี่นี่นี่เป็นไงโคตรเท่สุดตรงลำโพงวัดโคตรจ้าวครับทุกคนเป็นไงเป็นไงนะครับโอเคครับใครที่อยากมีแบบผมนะครับเว็บนะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะครับทุกคนก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับทุกคนเว็บนี้มีชื่อว่า เอ ที เอ็ม สปิน ดอท คอม นั่นเองนะครับผมอยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละเราไปดูคลิปของเรากันต่อได้เลยครับผมไป
อะไรวันเนี้ย ฮะ เดี๋ยว เอ้ย แปลกๆ เอ้าพี่วิน พี่วิน
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
เอ้า
อ่ะ
เป็นเป็นไรอะพี่
ไม่รู้อะแต่ คุณไม่ไหว
โอเคงั้น ออกไปดูข้างนอกรอแล้วกัน
เออ
ตายเปล่าวะ เอ๊ะ What
อ้าวหนูฟื้นแล้วเหรอ
เอ๊ะ ใครใครอะ
อ้าว ก็นี่โรงพยาบาลไง
แล้ว หนูมาอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่ไม่เห็นคุ้นเลย
เอ้า ก็หนูว่าประสบอุบัติเหตุจากห้องแลบกับพ่อไง สลบไปได้สามวันนั่นน่ะ
ฮะ สามวัน
ใช่สามวัน
เอาจริง
จริง
โอ้ my god มันดูเงียบแปลก
เอาโรงพยาบาลก็ต้องเงียบสิ
ๆอืม แล้ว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 พี่หนูอะ
หึพี่หนูพี่พี่หนูคือใคร
พี่พี่หัวขาวอะหัวขาวอะ
หัวขาวขาว ใช่คนนี้หรือเปล่านี่ตามมาตามมา
คนไหนคนไหน
นี่
พี่บอย
เอานี่รู้จักกันด้วยเหรอ
ก็อันเนี้ยพี่ชายหนู
อ๋อ อ้าวแต่ประสบอุบัติเหตุคนละอย่างกันนะเขารถคว่ำอ่ะ อันนี้ก็อาการค่อนข้างโคม่าเลย
เป็นไปไม่ได้อ่ะ
หึ
ไม่มีทาง
รู้จักกันด้วยเหรอ
ใช่ก็เลยอันอันนี้พี่หนู
อ๋อ ก็ ทำใจดีๆไว้แล้วกันนะ โอ้อาการหนักมาก
พี่บอย พี่บอย แล้ว คนอื่นน่ะ
อืมคนอื่นก็ไม่มีนะ
ฮะ แล้วพ่อหนูอ่ะ
พ่อ หนูทำใจดีๆไว้นะ พ่อหนูเสียแล้ว
อืม ไม่ไม่จริง ไม่ไม่มีทาง อืม งั้น หนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ่ะโอเค
มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทุกอย่างดูแปลกไปหมดเลย อืม ตอนแรกก็งงนะว่าทำไมโลกมันเปลี่ยนไป แต่หนูพอจะสรุปได้ พอหนูไปดูประวัติของซัน ซันเป็นนักโทษและเป็นนักวิจัยเมื่อสิบปีก่อน แล้วพอเขาได้ออกจากคุกมา เขาก็ทำองค์กรเพื่อสร้างวิจัยปรสิตขึ้นมา ตอนแรกหนูก็งงๆนะ แต่พอหนูถามพยาบาลว่าหนูเป็นอะไรถึงอยู่ที่โรงพยาบาล พยาบาลก็บอกแค่หนูกับพ่อโดนระเบิดในแลบแล้วประสบอุบัติเหตุ พ่อตายแต่หนูรอด หนูก็เลยรู้ได้ว่าซันสร้างโลกจำลองแล้วคนที่ประสบอุบัติเหตุจนเกือบตาย แล้วนำบุคคลเหล่านี้เข้ามาในโลกจำลอง ใครที่ตายในโลกจำลองชีวิตจริงก็จะตาย ส่วนใครที่รอดในโลกจำลองชีวิตจริงก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่อาจจะบาดเจ็บนิดหน่อย ตอนแรกหนูก็งงๆนะ แต่พอมานึกดีๆ ซันมาทำโลกจำลองเพื่อทดลองปรสิตที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเท่านั้น แล้วใครที่ไปตกอยู่ในโลกจำลองก็คือคนที่โชคร้ายเท่านั้นเอง ส่วนพวกพี่ดีมก็ประสบอุบัติเหตุก่อนที่จะไปที่บ้านพักผ่อน เลยตกไปอยู่ในโลกจำลองเช่นกัน
โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ปรสิตเขมือบโลกนะครับผมวู้ฮู้เอาไอ้บอย ไอ้ยี่มึงออกเซิร์ฟทำไมเนี่ย ไอ้ ห่าเอ้ย
วิ่งดีจัดจัด
หลุด เออมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
พี่บอยบอกขำเว้ย
แม่งเอ้ยโอเคโอเคมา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 อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันผมแบบว่าเปิดคลิปแบบงงๆนะก็คือจะเป็น end credit แบบว่าไม่มีชื่อคนเลยนะไม่มีชื่อคนเลยแต่จะบอกให้ว่าใครบ้างเพราะกูขี้เกียจตัดต่อ
เอางี้เลยเหรอ
เหี้ย
เออนั่นแหละครับนักแสดงทั้งหมดก็จะมีผมมีนัทมีบอยมีออมสินมีวินมีคุณสกายแล้วมีใครอีกนะ
เกิน
มีเก้า
มีน้องมิวน้องลีฟ
มีเก้า
โอเคนึกว่ามึงจะลืมกู
เออ
มีลิฟต์มีไอ้นนท์
ซะละ
มีใครอีกวะ
ซอส
ซ้อนน้ำไปยัง
พี่
แอม
ซ้อนน้ำยัง
แตม
ก็คือเราก็จะมีนักแสดงสมทบที่ผมไม่รู้จักเขาอะ
ยังยังยังตอนตอนตอน
<laughs> เหมือนกัน คือ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะเป็นตอนนึงที่มีแบบตัวร้ายมาบุกไง แล้วมันเป็น
ใช่ใช่ Yes
น่าจะเป็นเพื่อนของวินนั่นแหละครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันใครผมก็เลยเออใครอยากแจมก็มาได้นั่นแหละครับก็ในเรื่องซีรีส์นี้ก็ ก็คงไม่มีซีซั่นสองแล้วนะครับประกาศตรงนี้เลยว่าจบแค่ซีซั่นนี้นะครับผมก็คือจบด้วยแบบนี้ไปเลยนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะมึงจะไปปิดหาปะแส
ไม่มีนะจ๊ะ
ไอ้ไอ้ห่า
อะไรวะ โอ้
เปรตเอ้ย
บอยทำไมทรงผมเป็นอย่างนั้นวะ เฮ้ย
บอยตัดผมมา
บอยตัดผมมาใหม่ใช่ไหม
เท่ดี
ไม่
เจ๊เคโคตรเท่อะออกมาแล้วมาแล้ว
นี่ อุ้ยเอาโหแย่
เอามาแล้ว
ก็นั่นแหละครับซีรีส์นี้ก็คือตอนแรกก็คือผมจะไม่ทำเป็นซีรีส์หรอกจะทำเป็นตอนแรกตอนเดียวก็คือตอนที่ถ่าย
ตลกและห่า
story ไปพักผ่อนเนี่ยแหละแต่ทีนี้คือแบบ คือช่วยๆกันคิดอ่ะก็คือแบบเฮ้ยเราทำเป็นซีรีส์ดีไหมแล้วก็ทำต่อมาเรื่อยๆจนแบบว่ากระแสตอบรับมันดีจนเพื่อนรักเพื่อน love คนเขาลืมเพื่อนรักเพื่อน
ดีเกิน
love ไปเลย
เออ เศร้า
นี่แหละครับ
เออพี่ดีมครับมีคำถามครับ
ครับ
ประตูหายไปไหนวะ
อ้าว
ดีมคุงครับผมผมยกให้ครับดีมคุงครับนี่ครับ
อ่ากลับมามาเอามากลับมา
โอ้เย่ผมได้โล่ทองแล้วเว้ยทุกคนผมจะเอาไปพ่อมกูยังไม่ทันล้าน
โอ
sub เลย
้
กูยังอยู่ที่สี่แสนห้าอยู่เลยเนี่ยตอนนี้สี่แสนห้ายังวะสี่แสนอยู่แหละ
คุณยังอยู่สี่แสนต่อไป
เออ
ดีใจล่วงหน้าไว้ก่อนไง
อ๋อ
เออฉลองลงหน้าไง
ดีๆ
นั่นแหละครับก็ซีรีส์นี้ก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวบทสรุปให้เลยนะก็คือว่า
อืม
โลกนั้นน่ะก็คือเป็นโลกจำลองเว้ยคือเราก็แค่เป็นผู้โชคร้ายก็คือว่าเราอ่ะมีคือประสบอุบัติเหตุตั้งแต่ตอนแรกเลยทุกคนลองไปย้อนไปดูตอนแรกเอานะครับตอนที่เราขับรถ แล้วเราก็ไปพักผ่อนแต่เราไม่รู้ตัวว่าเราไปอยู่ในโลกนั้นแล้วคือระหว่างขับรถเนี่ยคือเราประสบอุบัติเหตุรถคว่ำนั่นแหละครับแล้วเราก็อยู่ในโลกจำลองของไอซันไอซันคือใครหลายคนอาจจะยังไม่รู้คนที่เป็นซันนะครับก็คือนัทนั่นแหละครับ
นี่
เย่
ใช่
นี่
คงงงนะไหนนะลองลองพากเป็นไอซันดิ
เวอร์เกยไม่ได้เจอกันตั้งนานอ่ะ
กูหลุดเซิร์ฟ
ไอ้เซิร์ฟเหี้ยเอ้ย
กูหลุดใช่ไหมไม่เป็นไรกูเข้าไปใหม่
ได้
กูไม่ตัดต่อด้วยเอาด้วย
ใครเปิดเซิร์ฟวะเหี้ยโคตรเน่าเลย
อ่าแล้วแล้วผมจะบอกแล้วผมจะบอกด้วยนะนอกจากคุณซันแล้วเนี่ยยังมีคุณเจมส์อีก
เซิร์ฟเน่าอ่ะ
คุณเจมส์ไหนนะทำเสียงคุณเจมส์ดิ
เออมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เห็นไหมทุกคนคือนัทแบบเป็นสาม character บางคนอาจจะแบบงงว่านัทหายไปตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยเปล่านัทมันก็อยู่ทุกตอนเนี่ยแหละครับแต่แค่มันเป็นคนอื่นมาพากย์
อืม
นั่นแหละครับผมก็เอาง่ายๆคือในเรื่องนี้คือเป็นโลกจำลองที่เราเป็นผู้โชคร้ายเข้าไปอยู่ในนั้นใครที่ตายแล้วก็คือตายไปเลยใครที่ยังรอดชีวิตก็คือรอดแล้วหลายคนอาจจะงงว่าพี่บอยตายหรือเปล่าสรุปว่าบอยตายนะครับ
เย่ yes
เกาก็ตายด้วยนะครับไม่มีใครแพ้ไม่มีใคร
yeah
เย
ชนะคือตายไป้เลย
เย
ใช่
ตาย้หาหมด
ตาย
ส่วนคนที่รอดก็คือไมค์และไอวิน
เลย
จ้าจ๋า
ใช่
มึงรอด
เห็น
ซึ่ง
ได้ไงวะ
ทุกคนแบบอยากให้
ผมสงสารมาย
คนอื่น
รอดๆ
มาก
ในเหี้ยไม่น่ารอดเลยเลย
กันรอดๆนะครับ
มันน่าจะตายไปเลยนะเอาจริงๆมันน่าจะตายไปเลยงั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมแบบว่าจะนั่นแหละครับ
ทำไม มันน่าจะตายแต่ตอนแรกๆอะ
ไม่ต้องไม่ต้องถึงมือกูด้วย
เอ้ยขอบคุณมากเลย
อี
เรียกว่ารู้ใจ
อี
นั่นแหละครับแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์โคตรปรสิตเขมือบโลกนะครับผมจบที่ตอนที่ยี่สิบนะครับ
ยี่สิบ
เย
เดี๋ยวจะมีรวมทุ่กตอนให้น้องๆดูนะครับเดี๋ยวจะตัดต่อตัดพวกโฆษณาออกตัดนู่นนี่นั่นออกให้น้องดูกันแบบยาวๆไปเลยนะครับกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้เดี๋ยวเราดูเอาแล้วก็เร็วๆนี้โอ้ย ซาวเอเนจีอะไรเยอะแยะเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมก็จะมีซีรีส์ใหม่ที่เป็นแนวมุมมองหนังที่ไม่ใช่มุมมองแบบเออเช้าแล้วเหรอเพื่อนอะไรอย่างงี้ไม่มีแล้วนะครับก็จะเป็นมุมมองที่แบบ
เออเช้าเลยเดี๋ยวเโอ้พระเจ้า
เป็นมุมมองหนัง นะครับทุกคนเป็นซีรีส์ที่ไม่ใช่ตลกเลยแล้ว
โอ้พระเจ้า
Yes
ก็เป็นซีรีส์ที่ไม่มี
เฮ้ย
comedy ไม่มีโรแมนติกตอนนี้ก็อยู่ในการถ่ายทำอยู่นะครับผมขอ spoil ไปแค่นี้ก่อนละกัน
ซีรีส์อะไรเหรอครับเนี่ยไม่เห็นรู้เลย
นะครับ
โปรสิตเขมือบโลกครับผม
ไม่บอกคือบอกไว้ก่อนตัวถ่วงก็คือวินนะครับผมที่ทำให้ซีรีส์นี้ไม่
เอาเฮ้ย
ใช่
จบสักทีนะครับ
เอา
Yes
เออ
เดี๋ยวผมมาทุกตอนไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละครับก็เดี๋ยวอาจจะอาจจะนะอาจจะให้ดูอะไรนิดนิดนึงนิดนิดนึงคืออะไรวะนิดนิดหน่อย
นิดหน่อย
อาจจะให้ดูบางฉากสักนิดนึงนะครับแล้วก็คงจะมาเร็วๆนี้แต่ยังไม่ใช่อาทิตย์หน้าหรืออะไรก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงอาจจะมาอีกสองอาทิตย์ก็ได้ให้ให้ทุกคนได้รู้กันนะครับบอกก่อน spoil ก่อนแล้วก็หลังจากจบเพื่อนรักเพื่อนเลิฟก็อาจจะมีซีรีส์อื่นมาแทนไม่มีซีซั่นสามแล้วนะครับแล้วก็สายสืบก็จะมีอย่างอื่นมาแทนนั่นเองนะครับผม
Yes
ซีรีส์ปรสิตก็เช่นกันนะครับเนาะ
ใช่
Yes
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะอยากจะพูดอะไรอีกไหม
ไม่มีอะไรไม่มีแล้ว
มาม่าอร่อยดี
โอเคครับก็สำหรับใครชอบซีรีส์นี้ก็อย่าลืม
ใจกูใจ อาใจกูไม่กูพูดหรอ
อ่ะมึงจะพูดอะไรอ่ะมึงจะพูดอะไรไหม
<chuckles> ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตามผลงานของดรีมคุงต่อไปด้วยนะฮะก็
เย้ไอ้ก้าวหล่อว่ะไอ้ก้าวแม่งหล่อว่ะเฮ้ย
คนครับครับฝากเพลงนะครับฝากเพลงนะครับฝากเพลงฝากเพลง
ก็พูดเป็นอะไรกัน
เออ
ก็เอาเอางี้เดี๋ยวผมบอกทีละคนเลยกันว่าช่องใครควรไปติดตามบ้างนะครับ ทุกคนเลยยกเว้นไอวิน หยอกหยอก
เดี๋ยวว่าแล้ว
โอเค
เอาง่ายๆใครอยากดูเกี่ยวกับแอนิเมชันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูช่องเก้าได้เพราะว่าเก้าเนี่ยมีทำแอนิเมชันในซีรีส์ล่าสุดด้วยนะครับก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากดูช่องบอยเกี่ยวกับแกล้งก็ไปดูได้นะครับช่องนัดนัดอ่ะฝากช่องหน่อยเกี่ยวกับอะไรอะไรพูดมา
เจอหลอกเรือ
ฮะ ก็แล้วแต่เรื่อยๆตามอารมณ์อ่ะ
เอออันนี้คือใครอยากดูอะไรก็ไปดูช่องมันได้
เอ้ยเยี่ยม
<laughs> เบื่อเบื่อแก้เบื่อ
เออ
กูจะแก้ไขตรงที่แบบว่าไม่ใช่แกล้งนั้นจะเปลี่ยนเป็นแบบคล้ายๆซีรีส์อนิเมะแล้ว
รู้แก้เบื่อ
อ่าก็จะมีพวกซีรีส์อนิเมะอะไรอย่าง
ถ้าได้คอมใหม่
เย้
งี้
เอ้
ส่วน
เย้
ย
วินกับออมสินอ่ามีอะไรจะฝากไหมสองคนนี้
ก็ของผมนะครับก็ใครที่แบบชอบแนว
อ่าออมสินมีอะไรออมสินมีอะไรเงียบเงียบเงียบ
โอเคก็สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วครับไปแล้ว
ออมสินมีอะไรจะฝากช่องไหม
ก็ก็ก็อย่าลืมซับแนวด้วยขอบคุณครับ
ไม่คิดจะบอกเลยว่ามีอะไรบ้างอ่ะจุกบอกให้ก็ได้ใครอยากดูเบื้องหลังเบื้องหลังของผมนะครับนะก็ไปดูที่ช่องออมสินได้นะครับแล้วช่องคุณสกายเนี่ยก็จะมีคลิปอะไรบ้างคุณสกาย
มีทุกอย่างครับ
เบื้องหลัง
เบื้องหลังด้วยแล้วก็มีคลิปกับผมด้วยนะครับไปดูกันได้นะครับ
มันจะมีหลัง ไหนปะ
อ่า
ก็ตอนนี้
เออ
ช่องคุณสกายจะพัน sub แล้วตอนนี้แปดร้อยแล้วใช่ไหม ไวมาก
แปดร้อยห้าสิบแล้ว
ไม่
ใช่แปดร้อยห้าสิบแล้วก็ไปกด sub ช่องคุณสกายกด sub ช่องทุกคนเลยนะครับนะเพราะทุกคนช่วยกันทำ
เราแก๊งนะดีมเราแก๊งนะ
ฝากช่องด้วยนะครับจะหมื่น sub แล้วนะครับทุก
ยกวิน
ไม่ไม่ไม่
คน
โอ้
ยกวินวินยกวินวินอย่า
ยกเว้นวินกด sub ทุก
ดีมดีมเรา
ลืมติดตาม
คนยกเว้นวิน
แก๊งนะ
อ่า
ไม่ไม่ต้อง
อะไรนะบอย
เราเราชื่อชื่อแก๊งเขาชื่ออะไรนะ
มุ่งสู่สามล้าน subscriber
ชื่อแก๊งเรานะครับอยู่ในตู้แก๊งครับผม ใครไม่รู้อยู่ในตู้คืออะไรก็ย้อนไปดูใน
แกงครับ
ซีรีส์สตูดิโอเอาแล้วกันนะครับอืม
อยู่ในตู้ครับ
อืมอยู่ในตู้ครับ
ครีเอเตอร์ครับ
อยู่ในตู้ครับ
นั่นแหละครับ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับซีรีส์โคตรปรสิตเขมือบโลกอวสานเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้ว
สวัสดีครับสารวัตร
กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์
ก็อย่าลืมไปแชร์กันด้วยนะเออกด subscribe ด้วยทุกคนเลยใครอยากดูปรสิตอีกแน่นอนนะครับมีแน่นอนก็คือคลิปเดิมๆนี่แหละครับไปย้อนดูคลิปเก่าๆเอาแล้วกันนะครับ
Yes
ไม่มีซีซั่นสองแล้วแต่จะ
ครับผม
ไม่มีทำใหม่แล้ว
มีซีซั่นใหม่แล้ว นะครับก็เดี๋ยวเราโอเคไปทำงานต่อ ไป
อ้าว
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำเราออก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 
ลาออกแล้ว
อ่ะพูดแล้วนะ
เราออก
โอเคแม่กูวางสายแล้ว
เงินเดือนไม่ต้อง โอเคเจอกันก้าวเจอกันไปทุกคนทำงานต่อเว้ย ไป
ทำอะไรไม่ทำ
เราออกครับไม่ทำแล้วครับบริษัทนี้เราออกเย
ทำ ทำ มึงพูดแล้วนะวินมึงพูดแล้วนะ
้
พูดแล้วนะไม่ต้องทำนะไอ้นัทไปทดลองต่อเว้ยน้องรักไปเร็วบอยมาด้วยคุณสกาย
ทดลองต่อพี่
มาต่อเร็วไปทดลองต่อ
โอเคโอเคไปหนึ่ง
ไปมึงจะเอาขาไม่ตีแบบนี้ไม่ได้นะ ไอ้วิน
มาทำไมพังหมดแล้วจบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราเตรียมเตรียมซีรีส์ใหม่เกี่ยวกับ SCP ดีกว่าไหมเอาป่ะ
เฮ้ย
เกี่ยวกับแลบอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้เลยพี่ไม่มีปัญหา
เกี่ยวกับสายสืบ
จะย้อนกลับไปทำอีกรอบหนึ่งเหรอ
เออ
ไปไหนฮะอยู่นี่
ซีรีส์สืบ
แลบอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอ๋อ
อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอาอยู่นี่อยู่นี่
ลงมาลงมา อ่าอันนี้แหละ เฮ้ยกูเข้าไปก่อนไอ้เชี่ยเอ้ย
ก่อน
คุณสกายกดเลย
ก่อนโทษทีโทษทีนะ
เออดีมาก ไปเราจะไปทดลองกันต่อโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม